สวัสดีครับเซลเอจัดให้ครับวันนี้เราจะพามาดูอาณาจักรรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าที่คูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูลครับวันนี้พบกับผมนะครับเซลเอจัดให้นะครับวันนี้จะมาแจ้งข่าวสารโปรโมชั่นดีลดีดีลเด็ดเจ็ดวันนะครับ ของโปรโมชั่นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามีโปร ดีลดีดีลเด็ดเจ็ดวัน ที่จะช่วยให้กับคุณลูกค้าได้โปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ เงื่อนไขคือลูกค้าต้องลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เมื่อลูกค้าลงทะเบียนจะได้อะไรลูกค้าจะได้ในส่วนของ เงินช่วยดาว เพิ่มมาจากปกติ นะครับเพิ่มมาอีกที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือลูกค้าจะใช้เป็น เงินช่วย ค่างวด สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือจ่ายงวดย่อย สี่ เดือน มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับ ลูกค้ารถเกี่ยวนะครับที่กำลังมองหารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าอยู่ในตอนนี้โปรโมชั่นเจ็ดวันแรกเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม วันนี้ก็พามาดู คลังสต็อกรถเกี่ยว ของคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูล เราก็จะมีพร้อมให้กับคุณลูกค้าได้ เลือกสรรนะครับว่าเรามีรุ่นไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี อ่า ดี ซี เจ็ดสิบ อ่าตัวรองกระสอบอ่าแล้วก็ ดี ซี เก้าสิบสาม ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด จริงๆมีเกือบทุกรุ่นนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวพี่ใหญ่เลยตัวนี้รถเพิ่งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ตู้แอร์ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ ยังมีความต้องการใช้งานรถ ดี ซี เจ็ดสิบ Pro นะครับหรือเราเรียกกันว่ารุ่นรองกระสอบ อ่าก็มีรถนะครับมีรถให้ ราคาตัวรถอยู่ที่หนึ่งล้าน ถ้วน อ่าตัวนี้เจ็ดสิบรองกระสอบแต่ถ้าเป็นตัวเจ็ดสิบรุ่นอุ้มนะครับ G Pro ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ตัวทางเลือก ตัวรุ่นตัวแอร์ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท นี่ครับเจ็ดสิบ G Pro Cabin อ่า มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ตัว ดี ซี เก้าสิบสาม อยู่ข้างใน แล้วก็มาดู ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือตัว ตู้แอร์ เราก็มีพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเลย ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ นะตัวธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ตู้แอร์ ก็ ในส่วนของราคาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ตรง ล่างคลิปแล้วกัน ว่ารุ่นนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้พามาดูสต็อกคลังสินค้า ในส่วนโปรโมชั่น ดีลเด็ด เจ็ด วันตัวนั้นก็ ลูกค้าต้องรีบลงทะเบียนเลยนะครับแล้วก็ต้องซื้อสินค้าภายในเดือน ตุลาคมนี้เท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นเพิ่มเติมนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการดาวน์การผ่อน เนื่องจากจะมีรายละเอียดการดาวน์การผ่อนค่อนข้างเยอะนะครับผมแนะนำให้ลูกค้า แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดหรือว่า แอดไลน์มาดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าผมจะได้ส่งในส่วนของตารางค่างวดต่างๆให้ให้ลูกค้าดูได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็สิทธิพิเศษแตกต่างกันไปนะครับสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แต่ละท่านก็มีเงื่อนไข ที่แตกต่างกัน เนื่องจากเราเคยมีประวัติการผ่อนชำระกับทางคูโบต้าลีสซิ่ง ก็จะมีส่วนลดดอกเบี้ย มีสิทธิ์ ลูกค้าเก่าได้รับโปรโมชั่นเพิ่มเติมพิเศษมาพวกนี้ก็เช็คสิทธิ์เป็นรายๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ ก็สามารถดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผ่อนชำระรูปแบบบอลลูน แปด ปี แต่ถ้าไม่ผ่อนแบบรูปแบบบอลลูนจะผ่อนรูปแบบ หน้าปีหน้าปรังตัวนี้ก็ ต้องถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ต้องดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรูปแบบการผ่อนก็มีหลายรูปแบบมากครับนาปีนาปังนาปีก็ มกรากุมภามีนา งวดใหญ่จ่าย จ่ายสามเดือนนี้นะครับมกรามกรากุมภามีนาเขาก็จ่ายค่างวดออกตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด ส่วนนาปังก็จะก็จะเป็นมกรากุมภาพฤษภา รูปแบบนาปี นาปรังนะครับส่วนรูปแบบรายปีก็ จะเป็นตารางการผ่อนเหมือน เหมือนอ่าแท็กเตอร์สมมติลูกค้าซื้อรถเดือนตุลาคมค่างวดใหญ่ของลูกค้าก็จะเป็นตุลาปีหน้าเลย ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ อ่า รายปีนะครับหรือรูปแบบบอลลูนผ่อนได้สูงสุด แปด ปีสัญญาแรกหกปีแล้วก็อีกสองปีเป็นสัญญาก้อนบอลลูน ก็ให้ทัก ทักไลน์มาดีกว่าครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนื่องจากรายละเอียดแต่ละรุ่นค่อนข้าง มี ดีเทลเยอะนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆแต่ละลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ หรือสงสัยรายละเอียดจุดไหนนะครับเพิ่มเติมก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้แชทได้เลย <laughs> ทิ้งแชทไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะไม่ใช่ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามลูกค้าทุกท่าน ส่วนสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็หรือกิ้งๆมาเลยติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ เซลเอจัดให้ครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานี สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ